จนกระทั่งว่า มาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับครับก็เข้าเรื่องประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า คำว่านิซอมุดดีนตอนนี้มีสองความหมายที่คนใช้กันอยู่ ใช่ไหมความหมายของนิซอมุดดีนที่หนึ่งก็คือว่ามรณาซัดคนเดียวโดยไม่มีชูรอและสั่งการโดยตรงลงมาและคนข้างล่างเนี่ยก็จะต้องตออัตโดยไม่มีเงื่อนไขอันนี้ถูกหรือเปล่า เห็นไหมนั่นคือนโยบายของเขาโดยที่ไม่ต้องมีประชุมไม่ต้องอะไรอะไรก็คือว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์สั่งลงมาทุกอย่างคุณจะต้องปฏิบัติตามโดยดีเท่านั้นโดยไม่มีการ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น นะครับนั่นก็คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง นะครับก็คือว่าตามสิ่งที่ ในยุคสมัยก่อนที่จะทำคือการประชุม นะ ตอนนี้เนี่ยของเราทำนั้นก็คือว่าทุกระดับชั้นเริ่มตั้งแต่ระดับบนขึ้นมาก็คือว่าอุลามะส่วนใหญ่ผมขอย้ำนะครับอุลามะส่วนใหญ่ใครเข้าใจคำนี้กับคนส่วนใหญ่ที่ต่างกันนะของเราเนี่ยนะครับก็คือตามความเห็นของอุลามะส่วนใหญ่ซึ่งในศาสนาของศาสนาเนี่ยก็เรียกเรียกว่ายุมฮูรุลอุลามะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าปากีสถานอินเดียบังกลาเทศเนี่ยยุมฮูของอุลามะหรือคำว่าอุลามะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาอยู่กับฝ่ายของอีกด้านหนึ่งทั้งนั้นอยู่กับฝ่ายของอารามีเลยทั้งหมดเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่น้องจะต้องเห็นว่ามันเป็นความสำคัญนะเป็นความสำคัญมากๆเพราะว่าหลักศาสนาเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่กิตาบุลลอฮ์สองซุนนะห์นบี สามอิจมะอุลามะ อันที่สามอยู่ลำดับสามอิจมะของอุลามะอยู่ลำดับรองแค่ซุนนะห์นบีแล้วก็คัมภีร์กุรอานเท่านั้น ไม่มีอะไรขึ้นมาเหนือกว่านี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อด้านหนึ่งนะครับคนคนเดียวสั่งการลงมาในขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็คืออุลามะส่วนใหญ่ นะที่เขานั้นได้วางระบบบริหารนะเราสามารถที่จะตัดสินได้เลยคือจำเป็นไม่จำจริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องลงไปลึกนะครับว่า อันนู้นเป็นยังไงอันนี้เป็นยังไง ศาสนาวางกฎเกณฑ์มาให้ดูแล้วว่ายุมฮูรุลอุลามะอุลามะส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนส่วนใหญ่นะขอย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าอุลามะส่วนใหญ่กับคนส่วนใหญ่นี่ต่างกัน นะครับซึ่งอุลามะส่วนใหญ่ที่อยู่ทางฝ่ายอารามีเนี่ยมีใครบ้าง ของที่อินเดียเนี่ยนะครับมารณายะกุบรอมะตุลลอฮิอะลัยฮิมารณาอิบรอฮีมดามัตบะรอกาตุฮูแล้วก็ มอลานาอะห์มัดลาสนะครับดาบัตบารากาตู สามท่านเนี่ยเป็นครูของพ่อมอลานาอินยาสเอ่อเป็นครูของพ่อมอลานาที่อินเดียแล้วก็เป็นครูของเขาเองด้วยและเป็นครูของลูกของเขาด้วย นะครับพี่น้องลองคิดดูนะว่าในโรงเรียนเนี่ย นะถ้าครูทั้งหมดบอกว่าศิษย์คนนี้เนี่ยรับไม่ได้ แต่คนข้างนอกบอกว่าศิษย์คนนี้เนี่ยดี มันจะต้องรับความเห็นของครูของเขาเพราะครูเนี่ยรู้ดีว่าศิษย์คนนี้คือใคร อยู่กับครูเนี่ยมากกว่าอยู่กับพ่อแม่อีกครูเป็นคนที่รู้ว่าเด็กคนนี้คืออย่างไร และเห็นเขามาตั้งแต่เล็กลักษณะของเขาเป็นอย่างไรบางทีพ่อแม่บางทีเนี่ย วันนิสัยบางอย่างหรือว่าการกระทำบางอย่างของเด็กที่พ่อแม่ไม่รู้แต่ครูนี่รู้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้และยิ่งไม่ใช่แค่นั้นด้วยฮะดีอับดุลวะฮับซอบเนี่ยก็อยู่ทางฝ่ายอาลามีด้วยนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นอาวุโสที่ต่อเนื่องกับมอลานาอิลยาสเลยแล้วงานศาสนาเนี่ยคืองานที่รับต่อเนื่องจากคนต่อคนนะครับรับต่อเนื่องจากคนต่อคนเราก็รู้กันอยู่ว่าการที่จะเข้าใจศาสนาได้เนี่ยมันต้องเอ่อเชื่อมกับคนในสมัยก่อนเป็นไปไม่ได้ที่ว่า คนรุ่นหลังตัดคนรุ่นคนรุ่นก่อนออกไป ตัดคนรุ่นก่อนออกไปแล้วก็บอกว่าฉันจะทำตามกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์นบีนะโดยตรงจากกุรอานหะดีษและเอามาเปลี่ยนแปลงเองทั้งหมด นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นแหล่งของความผิดพลาดเลยอันนั้นเนี่ยเป็นเป็นแหล่งของความผิดพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงประเด็นแรกเลยพี่น้องที่รักของเราตาลาขอย้ำนะครับเป็นคำที่สามนะครับว่าไอ้ตรเตศของอามีรคนเดียว นะครับมีความผิดพลาดเป็นไปได้เยอะ สองตรเตศของ เอ่อ การใช้ชูรอในการที่ประชุมเนี่ยมันจะพ้นจากความผิดได้มากที่สุดเพราะเป็นทัศนะของยุมฮุรส่วนใหญ่ แล้วนี่ประเด็นที่หนึ่งนะให้จำเอาไว้นะครับก็คือว่าคนเดียวเนี่ยมันผิดพลาดได้ มันจะคือตอนนี้อ้างไม่ได้อะว่าคนนี้เป็นเชื้อสายนบีคนนี้เป็นเชื้อสายอบูบากัรคนนี้เป็นเชื้อสายอุมัรไม่มีทางเพราะปัจจุบันเนี่ยคือเศษทั้งหมด ทุกหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดไปในทางเดียวกันไปในทางเดียวกันบอกว่าหมดหมดบอกว่าคนรุ่นหลังคือพวกเศษ เศษคืออะไรคือเศษที่อยู่ตามจาน เพราะฉะนั้นเนี่ยลายูบาลีหิมุลลอฮุบาลาตันอัลลอฮ์จะไม่สนใจเศษพวกนี้เว้นแต่เศษพวกนี้จะต้องไปรวมอยู่กับจานใหญ่ๆก็คือของคนรุ่นก่อน ของคนรุ่นก่อนนั้นที่คนรุ่นก่อนของเราก็คือ อุลามะสามท่านแรกที่ได้วางเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้นะครับแล้ววันก่อน ที่บยานอุลามะตอนโยก นะมรณาฟะฮีมซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกของ มรณะอิสลามที่บยานที่นี่แล้วก็เขาก็อยู่กับไปวะฮับตลอดนะเขาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับเขาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเกี่ยวเนื่องกับที่ว่าระหว่าง นิซอมุดดีนคนเดียวกับนิซอมุดดีนของยุมฮุรอุลามะเนี่ยมันต่างกันยังไง เอ่อมานาฟะฮีมก็บอกว่าครั้งหนึ่งมรณะอิลยาสอยู่กับไบวะฮับที่มักกะฮ์ นะครับไปทำฮัจญ์ แล้ว มานาอิลยาสเนี่ยก็ไปที่มุนตะซัม นะครับแล้วก็ไปดุอาร้องไห้เป็นเวลานาน ไปวะฮับตอนนั้นซึ่งยังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ตอนนั้นนะครับก็กลับมาเอ่อ มานาอิลยาสก็ออกมา เขาก็ถามบอกว่าทำไม มานาอิลยาสไปร้องไห้อยู่ที่นั่นนาน มานาอิลยาสตอบบอกว่าฉันขอสามข้อจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมานาอิลยาสบอกว่าซึ่งตอนเนี้ยฉันมั่นใจแล้วอัลลอฮฺตะอาลารับกอบูลงานของฉันหนึ่งก็คือว่า งานดะวะห์นี้เนี่ยขออัลลอฮฺกอบูลเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรกับงานแล้วอัลลอฮฺตะอาลากอบูลงานตั้งแต่ยุคมรณะอิลยาสแล้ว อัลลอฮฺตะอาลากอบูลงานนั้นตั้งแต่ยุคมรณะอิลยาสแล้วนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองมรณะอิลยาสขอดุอาบอกว่า ขอเอ่อให้อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยรักษาระบบนี้เอาไว้ใครที่เปลี่ยนระบบนี้เนี่ยคนเปลี่ยนนั้นจะไปไม่รอด นี่ดุอาของมรณะอิลยาสอันที่สองซึ่งอัลลอฮฺตะอาลารับเอาไว้ อันที่สองเนี่ยและอันที่สามนะครับมรณะอิลยาสก็ขอดุอาไว้บอกว่าใครที่ว่าขวางงานดะวะห์นี้อัลลอฮฺตะอาลาจะตัดเขาเป็นชิ้นๆนะเพราะนั้นสามสามงานเนี่ยคือสามสิ่งนี้คือสิ่งที่ไปมรณะฟะฮีม นะเขาเล่าให้ฟังที่ฮัลกอของอุลามะนะครับตอนช่วงวันเสาร์นะสามดุอานี้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พี่น้องมั่นใจว่าไอ้ ระบบของยุมฮูอุลามะคือระบบที่ปลอดภัยที่สุด จากความผิดพลาดทั้งหมดนะครับ แล้วก็จากดุอาที่ หมายวะฮับเขาเล่าต่อมาให้มานาฟะฮีมเล่าจากมานาอิลยาสเล่าเนี่ยเขาดุอาสามอย่างนี้ซึ่งเราจากดุอาตรงนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าตั้งแต่ระบบเดิมที่มีนบุรีอยู่เนี่ยมีนบุรีไม่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมีนบุรีเคยอยู่อย่างไรเราก็อยู่มาอย่างนั้นระบบของเราเป็นอย่างไรเราก็อยู่ระบบนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งนั่นคือระบบที่จากที่เราได้ยินมาคือระบบที่ดีที่สุดและจากมุชาฮาดะห์จากประสบการณ์ที่เราเห็นนั้นนี่ก็คือระบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงคนได้มากที่สุด นะถ้าหากว่าเปลี่ยนไปเราก็จะเห็นว่าไอ้ความขัดแย้งมันก็จะเกิดขึ้นทันทีคนพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาย้ำความสำคัญเรื่องของการประชุมหน่อยนะครับ อัลลอฮ์สั่งบอกว่าให้มีการประชุมว่าอัมรุฮุมซูรอบัยนะฮุมให้มีการประชุมกันเพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นอามีรก็ตามแต่เมื่อที่ประชุมนั้นเขา มีความเห็นอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อตัดสินไปแล้วนั่นก็คือความดีงามที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ว่าได้ได้ประชุมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความดีงามคือการตออัตต่อที่ประชุมของมีนบุรี คนที่ออกจากที่ตออัตของที่การประชุมของมีนบุรีเนี่ยนะครับออกจากดุอาของมรณะอิยาส เพราะมีนบุรีเนี่ยตออัตต่อที่ประชุมของโลก มีนบุรีเนี่ยที่ประชุมตออัตต่อที่ประชุมของโลก เราไม่ตออัตต่อใครคนหนึ่งคนใดคนเดียวการตัดสินของเขาการตออัตต่อที่ประชุมเป็นความจำเป็น สมัยก่อนอาดาบของการประชุมเราบอกว่าไงนะพอตออัตพอไปตัดสินเรียบร้อยเราทำตามนั้น นะครับ ที่เกิดขึ้นอย่างนี้เพราะอะไรวันนี้เนี่ยชี้จุดเลยว่าที่เกิดความไม่ลงรอยกันเพราะเริ่มมาตั้งแต่ที่อินเดียไม่ยอมตามประชุมของอุลามะส่วนใหญ่ แล้วพอในเมืองไทยเนี่ยที่ไม่ลงรอยกันเพราะอะไรเพราะมีบางคนไม่ยอมตออัตต่อที่ประชุมของ คน ชูรอของประเทศ ไม่ยอมตออัตต่อที่ประชุมสิ่งนี้มันถึงเกิด ไม่ใช่แค่ตออัตต่ออามีร นี่ประการขอให้เห็นไว้ ว่าที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เพราะไม่ตออัตต่อที่ประชุม มันถึงได้เกิดความเสียหายได้เกิดขึ้นถ้าตออัตต่อที่ประชุมทุกอย่างเขาว่ายังไงเราก็ว่าตามนั้นทุกอย่างจะไม่มีปัญหา อันนี้จำเอาไว้ นะครับแล้วก็ อีกประการหนึ่งนะครับนี่ประการแรกนะครับขอให้พี่น้องจำเอาไว้ นะแล้วก็ประการถัดมาเนี่ย ก็คือว่า มีการให้ความหมายที่คลาดเคลื่อนไปมีการให้ความหมายของ อัลกุรอานที่คลาดเคลื่อนย้ำว่าคลาดเคลื่อนเพราะว่าไม่ตรงกับฟัตวาของ เอ่อในหนังสือเล่มใดและไม่ตรงกับ ตัฟซีรเล่มใด ก็คือว่า อามีรที่ เป็นผู้นำสูงสุด นะครับนั่นก็คืออามีรที่กษัตริย์แต่งตั้งมา มีอำนาจมีขอบเขต เช่น อามีรจุฬาราชมนตรีของเราเนี่ยมีอำนาจในการถอดถอนอิหม่ามได้โดยฟ้องอย่างที่บ้านผมเนี่ยมี เป็นอิหม่ามอยู่คนเดียวมาตั้งนานใช้เงินของมัสยิดตามใจชอบตัวเองไปสร้างนู่นสร้างนี่ ปรากฏว่าสัปปุรุษเขาก็ฟ้องไปถึงแม้จะเป็นอิหม่ามของมัสยิดแต่ในเมื่อไม่ต่ออัตต่อทัศนะของคนส่วนใหญ่เขาก็โดนปลดไป ก็เออ อามีรจุฬาราชมนตรีของเรามีอำนาจในการที่จะแต่งตั้งอิหม่ามและอิหม่ามก็มีอำนาจในการที่จะแต่งงานหรืออะไรต่ออะไรตรงนี้อิหม่ามอำนาจของเราอยู่แค่นี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอามีรของเมืองไทยนั่นก็คือจุฬาราชมนตรีแต่ว่าอามีรระดับสูงสุดเนี่ยหมายความว่าเขามีอำนาจในการที่จะสั่งว่าสังหารคนนี้ได้เพราะว่าตกศาสนาสังหารคนนี้ได้เพราะว่าดูหมิ่นต่อศาสนานะครับหรือว่าเฆี่ยนคนที่ทำซินาได้นะครับตรงไหนที่มีตรงนี้เนี่ยนั่นแหละก็คืออามีรจากเป้าหมายของในอุลิลอัมริมินกุมนั่นคือเป้าหมายแท้ นะซึ่งจะ ออกจากการไม่ตออัตเขาไม่ได้ เพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเราก็จำเป็นจะต้องตออัตต่อเขาเหมือนกับคนอื่นมาจากที่อื่นเมื่อเรามาอยู่จุฬาราชมนตรีของเราเนี่ยเขาก็ต้องตออัตต่อคำตัดสินของจุฬาราชมนตรีของเรานะเขาจะออกจากการตออัตตรงนี้ไปไม่ได้นะครับนี่คือประการที่สองนอกนั้นเนี่ยนอกนั้น เป็นผู้แนะแนว นะเป็นผู้แนะแนวหรือในภาษาของตริกะก็เรียกว่ามุรชิด นะไม่ใช่อามีรที่วาญิบจะต้องตออัตแต่อย่างใดเพราะว่าอาณาเขตก็ไม่มีอำนาจก็ไม่มีนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะซึ่งตาม หลักของศาสนาเนี่ยคนที่จะขึ้นเป็น ผู้นำเบ็ดเสร็จในเรื่องนั้นได้เนี่ยมีสามวิธีด้วยกัน หนึ่งก็คือว่าขึ้นมาโดยผู้นำคนก่อนแต่งตั้งอันนี้คืออามิรกษัตริย์ที่ที่ที่จะเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองนะผู้นำคนก่อนแต่งตั้งสองด้วยการเลือกของจุมฮูรส่วนใหญ่ของคนส่วนใหญ่เขาเลือกขึ้นมาการยอมรับของคนส่วนใหญ่แล้วก็อันสุดท้ายยึดอำนาจ ขึ้นมานะครับนั่นก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะแต่งตั้งขึ้นมานั่นคือในหนังสือนะเขาได้กล่าวเอาไว้แล้วก็ฟัตวาเขาออกมาแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำความเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็ ประการถัดมาเนี่ยนะครับประการถัดมาก็คือว่า เอ่อ ตออัตโดยไม่มีเงื่อนไขบนโลกดุนยานี้ มีให้กับใครไม่ได้นอกจากนบีและก็อัลลอฮ์เท่านั้น อันนี้ขอให้ย้ำเอาไว้ ขอให้ติดสมองไว้เลยตออัตโดยไม่มีเงื่อนไข บนโลกเนี่ยบนผืนปฐพีบนจักรวาลเนี่ย ไม่มีใครที่จะมีอยู่ในตำแหน่งนี้นอกจากนบีเท่านั้น เพราะนบีรับวะฮยูจากอัลลอฮฺตะอาลาวะมายังติกุอานิลฮาวาคนอื่นเนี่ยมีความผิดพลาดจะตออัตโดยไม่มีเงื่อนไข เข้ากับเอาคนคนนั้นไปเทียบกับตำแหน่งของนบี ซึ่งเป็นสิ่งที่ว่าไม่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ว่าไม่ถูกต้อง ทั้งสามประการแล้วนะตะกี้เนี่ยหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเราเนี่ยตามยุมฮูของอุลามะและทัศนะของชูรอส่วนใหญ่ที่ประชุมซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนารับรองว่าถูกต้อง นะครับสองก็คือว่าไอ้ อามีรของเรานั่นก็คือจุฬาราชมนตรีนอกนั้นก็คือมุรชิดผู้นะผู้แนะผู้ชี้แนะเท่านั้นนะแล้วก็สามการตออัตโดยไม่มีเงื่อนไขบนโลกดุนยานี้มีแต่ใครไม่ได้นอกจากอัลลอฮ์และก็รอซูลเท่านั้น นะครับนี่ก็คือสามอย่าง แล้วก็ดุอาที่อัลลอฮ์ตาลาได้ขอให้อัลลอฮ์ดุอาที่มรณะอิยาสขอให้อัลลอฮ์ตาลารับงานนี้แล้วก็ไม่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 เปลี่ยนตั้งแต่งานนี้แล้วก็ คนที่ทำมาคิดร้ายกับงานนี้เนี่ยอัลลอฮ์อัลลอฮ์มานะฮูวะตาลาก็รับไปแล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย สามอย่างนี้เนี่ยขอให้เรานั้นได้จำไว้ให้ดีว่ามันเป็นหลักในการที่เราจะคิดในการที่เราจะพูดทำไมเราถึงเอาตั้งเตนี้เพราะนี่คือตั้งเตที่อัลลอฮ์ยอมรับนี่แหละคือตรงกับคำสั่งของอัลลอฮ์และ สุนนะของท่านนบีมากที่สุดและก็เชื่อมกับคนรุ่นก่อนด้วยเชื่อมกับคนรุ่นก่อนคนที่ไม่เชื่อมกับคนรุ่นก่อนเนี่ยอิลมูของเขาจะไม่มีบารักัตเหมือนกับลูกศิษย์ไม่เอาครู นะครับลูกศิษย์ไม่เอาครูเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายในด้านความคิดเลย นะเกิดความเสียหายในด้านของความคิดหลังจากนั้นเนี่ยอะไรต่ออะไรก็จะมามากมาย มีอะไรเสริมนะ มันมีบางคนเนี่ยนะครับพูดบอกว่าถ้าไม่ตออัตต่อ ปรณาซาอัตเนี่ยมันจะทำให้อีหม่านอิสลามของฉันนี่บกพร่อง มีคนพูดนะนะ ทีนี้ ไม่เออไม่ตออัตเนี่ยตกนรกเพราะว่าต้องตออัตต่อเนี่ย เออก็คือคำพูดนี้มันออกมาเพราะอะไรเพราะสาเหตุตะกี้นี่ไงเข้าใจความหมายของอุลิลอัมริมินกุมผิดพลาด อะตีอุลลอฮะวะอะตีอุรรอซูละวะอุลิลอัมริมินกุมเอาอุลิลอัมริมินกุมเนี่ยบอกว่าเป็นคนคนเดียวซึ่งในตัฟซีรไม่มีใครบอกแบบนี้ นะครับไม่มีใครบอกแบบนี้แต่ว่าใช้กับอามิรทุกระดับได้แต่อามิรที่วาวาญิบจะต้องตามมีคนเดียวเท่านั้นก็คือผู้ปกครองผู้ปกครองเท่านั้นเองแล้วแต่ละพอเข้าใจผิดเนี่ยคือการเข้าใจโดยที่ไม่ดูจากอุลามะ คือการใช้ความเข้าใจผลลัพธ์ก็คือเป็นแบบนี้แล้วพออุลามะพูดก็ไม่ฟังด้วย พออุลามะพูดก็ไม่ฟังด้วยจะเอาของที่ตัวเองนั่นอย่างเดียวนะครับผลลัพธ์ที่ตามมามันก็เป็นแบบนี้ทำให้ศาสนาถูกบิดเบือนไปทันที นี่คือการบิดเบือนความหมายนะครับเอาคำอุลิลอัมริมินกุมแต่ไปใส่กับอีกอย่างหนึ่งเพราะไม่ยอมตามอุลามะส่วนใหญ่พอไม่ตามอุลามะส่วนใหญ่ความเข้าใจผิดพลาดทันทีแล้วก็คลาดเคลื่อนพออุลามะไปอธิบาย ที่นี่อีกและตอนนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาที่สำคัญมากก็คือว่าการพยายามที่จะ ให้ความหมายที่คลาดเคลื่อนและไม่ไม่ตรงเพื่อที่จะ ให้ทัศนะของตัวเองนี่ถูกต้องอันนี้คือเยอะมากเลยนะครับไม่นับถึงเรื่องการพูดไม่ตรงความจริง นั่นก็มีเยอะและก็การพยายามบิดความหมายกุรอาน นี่เยอะมาก คืออย่าง เปิดหนังสือแล้วก็บาปหนังสือบุคอรีพูดเกี่ยวกับเรื่องของการตออัตต่ออามีรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งหมดนั่นเป็นตออัตที่เกี่ยวกับผู้นำสูงสุดเท่านั้นแต่เอาความหมายนั้นมาใช้กับมุรชิดผู้ที่ว่าเป็นผู้แนะแนว ก็เหมือนกับเอาฮุกกลมของไอ้รถที่วิ่งจริงๆมาใช้กับรถที่เป็นรถของเล่น มันก็เกิดความเสียหายรถของเล่นมันจะเป็นรถจริงไม่ได้แล้วรถจริงมันก็จะเป็นรถของเล่นไม่ได้เมื่อทำแบบนี้ความเสียหายก็เกิดขึ้นทันที นะครับผลลัพธ์ก็เพราะอะไรการให้ความหมายของกุรอานโดยไม่ดูอุลามะ นะโดยไม่ดูอุลามะแล้วก็ไม่ดูจากตัฟซีรไม่ดูจากอะไรต่ออะไรอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆสามประเด็นเนี่ยนะครับขอให้พี่น้องจำเอาไว้ให้ดีว่าเราตามจุมฮุอุลามะอุลามะส่วนใหญ่ ซึ่งนี่คือแนวที่ถูกต้องที่สุด นอกจากนี้เนี่ยมันจะเกิดความผิดพลาดได้โดยที่เราไม่ต้องลงไปที่เอาไปดูเรื่องความความผิดพลาดอะไรตอนนั้นเราไม่ต้องพูดเลยเนี่ยเป็นหลักฐานเพียงพอแล้วที่ว่าจะตัดสินว่านี่แหละคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่าง ไอ้ นินทา ชี้แจง อันนี้ก็ผลลัพธ์มาจากไม่ยอมฟังอุลามะเหมือนกัน ไม่ยอมฟังอุลามะเหมือนกันนะครับ ในฟัตวาของอิหม่ามนะบวีเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้แล้ว ว่าการชี้แจงเพื่อให้รู้ถึงความผิดพลาดของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่กีบัง มันไม่ใช่กีบังมันมีอยู่ นะทีนี้พออุลามะพูดแล้วไม่ฟังแต่จะเอาของตัวเองเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า หูมันปิดสมองมันไม่เปิด แต่ว่าในหนังสือของนี่มาอย่างเหมือนกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีหลายครั้งใช่ไหมถ้าพูดถึงคนอื่นโดยที่ว่าเขาไม่รู้เนี่ยเป็นกีบ้าจริงๆนบีก็กีบ้าเหมือนกัน นะมีหลายรอบที่นบีพูดถึงคนนั้นฉันเนี่ยคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยนะไม่ได้รู้เรื่องศาสนาของเราเลยอ่ะอย่างนี้ก็กีบ้าจริง ใช่ไหมแล้ว คนที่ไปฟ้องกอดีอ่ะ นายก ถูกนายขอละเมิดสิทธิในเรื่องทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามแต่นะพอไปฟ้องกอดี พูดถึงความเลวของคนนั้นถูกไหมแสดงว่าไอ้นายในกอที่ถูกกระทำเนี่ยไปฟ้องก็กลายเป็นผู้ที่ดีบ้าเลย ไม่ใช่ มันหลายกรณีที่ว่าถูกยกเว้นแต่ว่าจำเป็นต้องฟังมีหกกรณีในหนังสือเล่มหนึ่งแต่อีกหนังสืออีกเล่มหนึ่งของอุลามะที่ปากีสถานเขาบอกมีสิบกรณีด้วยกัน นะมันมันไม่ใช่ดีบ้าง อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะบอกก็คือว่า เอ่อ อันนี้ยาวนิดหนึ่ง การ เป็นอามีรโดยอัตโนมัติเนี่ยนะครับไม่มีทั้งในหลักศาสนาและก็ไม่มีทั้งในหลักของปฏิบัติใน ขณะที่เป็นอยู่ปัจจุบันด้วย นะครับที่เป็นโดยอัตโนมัติไม่มี นะครับเพราะว่า ถ้าบอกว่ามีเนี่ยหมายถึงว่าคุณกำลังบิดความหมายของประวัติศาสตร์ทันทีเลยเพราะว่า วันก่อนก็มีคนมาบอกว่ามีในยุคของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลา ผมถามบอกว่ามีจริงเหรอบอกว่ามีในยุคของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาซึ่งเป็นโดยอัตโนมัติผมบอกว่านั่นคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ นั่นคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดเหมือนกับชีอะห์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ของท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาเลย เพราะว่า ผมก็บอกแล้วว่าหลายอย่างที่เขาพยายามบิดเพื่อที่จะให้มันเป็นไปตามเขาไม่ใช่ตามเนื้อผ้า หนึ่งเนี่ย ท่านนบี ก่อนที่จะเสียชีวิต มี ปรีนะหรือตัวบ่งชี้หลายอย่างที่นบีอยากจะตั้งอบูบากัรแต่นบีไม่ตั้งนบีบอกว่าวะยะบัลลอฮุวัลมุมินูนอิลลาอาบาบักรินอัลลอฮ์และมุมินจะปฏิเสธคนอื่นนอกจากอบูบากัรพูดเป็นในและนบีไม่ยอมตั้ง คืออุลามะเนี่ยเขาบอกว่าหมายความว่าในเรื่องการตั้งผู้นำผู้ปกครองสูงสุดเนี่ยนบีนั้นมอบให้กับอุมมะห์เป็นผู้ที่ตัดสินแล้วก็ให้ทุกคนยอมรับเพื่อเป็นแนวว่าผู้นำเนี่ยจะขึ้นมาจะต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน และจะรับการประชุมอบูบากัรเป็นผู้ปกครองขึ้นแต่นี่ก็คือผู้ปกครองนะนี่คือผู้ปกครองผู้มีอำนาจไม่ใช่มุรชิดคนละเรื่องกัน นะหนึ่งหลังจากนั้นพอลงมา ท่านอุมัรเนี่ยนะอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาได้รับการแต่งตั้งจากอบูบากัรอันนี้ก็ถือว่าถูกต้องพอถึงท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นคอลีฟะห์ โดยคณะชูรอหกคนพี่น้องฟังให้ดีนะโดยคณะชูรอหกคนตอนแรกผมฟังจากที่พรมแดงเมื่อปลายปีที่แล้วจากมาลานาชมีผมยังงงอยู่ตอนนี้คือพอไปไปอ่านดูอะไรต่ออะไรเนี่ยตอนนี้สว่าง เอ่อ คณะชูรอนี่มีหกคนด้วยกันนะในหกคนนั้นมีสามคนก็คือว่าท่าน อับดุลเราะห์มานบินเอาฟอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุและก็อาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับ อุมัรสั่งเสียสหหกคนนี้บอกว่าพวกท่านเนี่ย ให้เลือกกันในหกคนนี้ใครจะเป็น คอลีฟะห์ต่อหลังจากฉัน และอุมัรก็แนะนำมาไว้ด้วยนะครับบอกว่า ถ้าความเห็นแบ่งออกเป็นสามฝ่าย หมายความว่าสองคนบอกว่าคนนี้สองคนบอกคนนี้สองคนบอกคนนี้ถ้าความเห็นแบ่งออกเป็นสามฝ่ายให้กลับมาประชุมกันใหม่ เนี่ยการประชุมมีความสำคัญให้กลับมาประชุมกันใหม่ อุมัรบอกอีกบอกว่าถ้าความเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย สี่คนบอกว่าให้ตั้งคนนี้สองคนบอกให้ตั้งคนนี้ให้ยึดถือฝ่ายที่สี่คน ให้ยึดถือฝ่ายสี่คน เพราะนี้ไม่ใช่คนอวดคนอาวามนี่คนอุลามะนี่คนรู้คนประสบการณ์คนเก่าสี่คนนี้จะเป็นคนตั้งจะเป็นคนตั้งก็เอาตามนั้น แล้วถ้าหากว่าแบ่งออกเป็นสามเป็นสองฝ่ายสามสาม สามคนนี้บอกคนนี้สามคนนี้บอกคนนี้นะครับสามคนก็ให้ยึดถือทัศนะที่มีอับดุลเราะห์มานบินเอาฟรอฎิยัลลอฮุตะอาลาคนเก่าให้ยึดถือทัศนะที่มีคนเก่าอยู่ เนี่ย นี่คือคำสั่งเสียท่านอุมัรและสุดท้าย ก็ พอมาถึงเวลาตั้งจริงๆนะครับในหกคนที่สามคนเขาสละสิทธิ์ไม่เอา ก็เหลือสามคนอับดุลเราะห์มานบินเอาฟอุสมานและก็อาลี อับดุลเราะห์มานเนี่ยบอกว่าฉันจะไม่รับตำแหน่งแต่ฉันจะเป็นคนตัดสินเองอับดุลเราะห์มานบอกแบบนั้น อุสมานกับอาลีเนี่ยนะครับบอกได้พอใจ อับดุลเราะห์มานหลังจากนั้นสามวันไม่ได้นอน ไปถามทุกคนเลยว่าจะระหว่างสองคนในใครเหมาะสมถามด้วยกับการขอความเห็น ในหนังสือเนี่ยบอกว่าแม้กระทั่งคนที่เดินทางมาจากนอกเมืองอับดุลเราะห์มานก็ไปถามเด็กๆตามตอกข้อซอยอับดุลเราะห์มานก็ไปถามแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในบ้านก็เจอกับการที่อยากไปถามหมดทุกคนจนกระทั่งว่าได้ผลลัพธ์ออกมาสุดท้ายเขาก็ตั้งอุสมานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาทางการประชุม ในยุคของอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลามีบางส่วนในปัจจุบันบอกว่าอาลีขึ้นเองโดยอัตโนมัติเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ เพราะว่า อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาเนี่ยนะครับได้รับการแต่งตั้งคืออุสมานถูกลอบสังหารอุสมานเนี่ยถูกลอบสังหารหลังจากนั้นเนี่ยพวกที่ลอบสังหารนั้นคือกลุ่มที่มาจากอียิปต์พวกกบฏพวกนี้นะ พอผ่านไปห้าวัน นะครับผ่านไปห้าวันหลังจากอุสมานถูกสังหารแล้วอาลีเออไม่ใช่อาลีดิไอ้พวกกบฏพวกเนี้ยนะครับก็เห็นความสำคัญของการที่จะต้องตั้งอามีรขึ้นมาคอลีฟะห์ขึ้นมาก็เลยรวบรวมชาวเมืองมะดีนะห์เพราะชาวเมืองมะดีนะห์ก็คือซอฮาบะห์ของท่านนบีบอกว่าพวกท่านเนี่ยแหละคืออะห์ลุชชูรออันตุมุชชูรอพวกท่านเนี่ยคือชูรอและพวกท่านนั้นคือผู้แต่งตั้งอามีรเราจะปฏิบัติตามท่านท่านให้เลือกอามีรคนหนึ่งมาหลังจากท่านอุสมาน นะครับปรากฏว่าก็ได้อาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาวันนั้นเนี่ยอาลีบอกไม่เอาขอให้ฉันเป็นมุอาวินเป็นผู้ช่วยเหลือพอฉันไม่อยากเป็นอามีร อ่าสุดท้าย คนก็ตันทีถ้าท่านไม่รับมันจะเกิดขึ้นนั่งอย่างนู้นอย่างนี้อาลีบอกว่าแค่เฉพาะชาวเมืองมะดีนะห์ฉันยอมรับไม่ได้ต้องไปขึ้นบนมิมบัรให้คนทั่วไปได้รู้ด้วยว่าฉันคืออามีร ไม่ใช่จะรู้กันแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นสุดท้ายพออีกวันหนึ่งวันศุกร์ นะครับอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาก็คือแบบนั้นทุกคนก็ไบอัตพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานะครับ อันนี้ที่ผมเกริ่นเนี่ยเพื่อจะได้รู้นะว่า อธิบายได้การ แต่งตั้ง อามีรเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ผ่านชูรอทั้งนั้นไม่มีชะรีอะห์ไหนที่บอกว่า พอชูรอคณะกรรมการสิบคนตายไปเก้าคนแล้วคนสุดท้ายจะขึ้นเป็นโดยอัตโนมัติไม่มี เพราะถ้าหากมีเนี่ย ซอฮาบะห์จะไม่เลือกอาลีแล้ว ถูกไหมซอฮาบะห์จะบอกว่าอาลีต้องเป็นเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอุสมานกับอาลีเหลือสองคน ใช่ไหมนี่ก็เหมือนกับชูรอทีนี้พออุสมานตายปุ๊บอาลีต้องขึ้นเลยแต่ซอฮาบะห์ไม่ได้เข้าใจแบบนั้นซอฮาบะห์เข้าใจว่ายังไงก็ต้องเลือกอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีระบบนี้แล้วก็ ระบบในเรื่องของตามสติปัญญาก็ไม่เข้าเหมือนกันแต่ยังมีวันก่อนมีเขามาพูดตอนช่วงยศก็บอกเหมือนกันบอกว่าไม่มีที่ไหนที่ว่าเป็นกรรมการตายหมดเหลือเก้าคนคนอีกคนหนึ่งก็เลยขึ้นมาเป็นอิหม่ามแทนโดยไม่ต้องเลือกมีไหมล่ะกรรมการมัสยิดหรือว่ากรรมการ โรงงานกรรมการบริษัทมีไหมที่จะขึ้นมาเป็นบริหารเองก็คือทั้งสติปัญญาก็ไม่มีและทางปฏิบัติก็ไม่มีและก็ในทางของศาสนาก็ไม่มีเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ว่า มรณา อินอามุลฮัสซันเขาวางเอาไว้ก็คือว่าระบบของชูรอเนี่ยถือว่าเป็นระบบที่ครอบคลุมมากที่สุดนะและก็มีประโยชน์มากที่สุดเราถึงยึดเอาสิ่งนี้เพราะตอนเนี้ยเห็นแล้วด้วยกับตาและก็หูว่าความเสียหายของการที่ไม่ยึดเอาระบบของชูรอและไม่ยอมต่ออัตต่อที่ประชุมเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นปัจจุบันเริ่มต้นมาจากการไม่ต่ออัตต่อที่ประชุม นี่คือประเด็นหลักเลยนะสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าต้องต่ออัตต่อที่ประชุมแต่เดี๋ยวนี้มีพูดกันไหมล่ะ มีไหมอาดาประชุมมีพูดกันไหมมีอย่างเดียวตออัตมีตออัตต่อมีตออัตต่อมีนี่แหละตัวทำให้แตก ไอ้ตรงเนี้ยนะตัวทำให้แตกที่เราได้รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีใครอะไรเพิ่มอีกไหม